สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังผู้ชมค่ะตอนนี้ดิฉันนวพันธ์พลายพานและทีมงานสวทภูเก็ตค่ะพามากันที่แพโกปานใครที่ติดตามผลงานของสวทภูเก็ตและโกปานคงจะติดตามความต่อเนื่องมาเลยทีเดียวว่าแพโกปานเนี่ยอยู่กลางทะเลป่าหลายในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้เราต้องสวัสดีโกปานอย่างเป็นทางการก่อนค่ะสวัสดีค่ะโกปานคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้โกปานแนะนำตัวเองก่อนเลย
ครับ ผม อ่า นายปวริศ ราชรักษ์ครับ เกษตร อ่า รัฐวิสาหกิจชุมชนบ้านป่าหล่ายครับ
จริงๆโกปานไม่ได้มีแค่ ตำแหน่งที่แนะนำ
ครับ
มีหลากหลายเลยทีเดียวในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจขนาดเล็ก
ครับผม
แล้วก็พัฒนาเป็นธุรกิจขนาดกลาง
ครับ
จนไปถึงระดับสากลแล้วค่ะคุณผู้ฟังผู้ชมคะตอนนี้เพราะว่าเราขับเคลื่อนในเรื่องของเกษตรด้วยแล้วก็ในเรื่องของการทำธุรกิจด้านอาหารด้วยเพราะว่าจริงๆคำว่าเกษตรเนี่ยเพราะอะไรก่อนหน้านี้เมื่อปี
ใช่ ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะทีมงานสวทภูเก็ตได้ลงพื้นที่มาแพโกปานในช่วงของหลังโควิดแรกๆในการที่จะต่อยอดการท่องเที่ยวดึงเม็ดเงินกลับมาหลังโควิด
ครับผม ใช่ครับ
สิบเก้าแล้วก็มารู้จักแพโกปานนี่แหละค่ะซึ่งเป็นแพเลี้ยง
ครับ
กุ้งมังกรและแบล็กแซลมอนก็คือช่อนทะเล
กุ้งมังกร ปลาแซลมอนใช่ครับ
แล้วก็มีการแปรรูปเป็นอาหาร ซาซิมิ
ใช่
กุ้งมังกรแบบสดๆแล้วก็แปรรูปอาหารหลากหลายอย่างเลยทีเดียวแล้วก็เปิดเป็นแพอาหารด้วย
ครับ
ที่เป็น private จริงๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นต่อยอดมาตอนนี้ใครไม่รู้จักแพโกปานที่เดินทางเข้ามาในภูเก็ตเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เพราะโกปานนอกเหนือจากการทำธุรกิจตรงจุดนี้ทำการเกษตรตรงจุดนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนประมงท้องถิ่นที่เริ่มจากการจับกลุ่มรวมกลุ่มกันแล้วก็ส่งต่อผลผลิตเหล่านี้แหละค่ะไปยังทั่วประเทศและตอนนี้แล้วก็ส่งออกนอกด้วย
เป็นไพรเวต ครับ <chuckles> ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวัดภูเก็ตเองค่ะมีการขับเคลื่อนผลักดันให้กุ้งมังกรเป็นสินค้า จี ไอ
ใช่
สัตว์น้ำตัวที่สองของจังหวัดภูเก็ต เพราะฉะนั้นใครมาจังหวัดภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาติประเทศไหนๆก็แล้วแต่จะต้องได้ลิ้มรสชาติของกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ต
มังกรเจ็ดสี ภูเก็ต
และโกปานเองนอกเหนือจากตอนนี้ที่บอกว่าเป็นแพอาหาร private
ครับ
มีการต่อยอดไปในส่วนของแคมปิ้งด้วย
ทำแคมปิง ตกปลา
อืม
ชมวิว ครับผม
คุยกันก่อนเลยค่ะโกปานให้เล่าเลยว่าตั้งแต่เริ่มจุดที่เป็นวิสาหกิจชุมชนที่รวมกลุ่มกันเลี้ยงกระชังกุ้งมังกรเลี้ยงแบล็กแซลมอนแล้วก็ต่อยอดเป็นแพร้านอาหารจนขยับเป็นแคมปิ้งตอนนี้โกปานนึกแนวทางในการทำธุรกิจอย่างนี้ยังไง
ครับ ก็ผมมองโดยรอบ ๆ ประเทศ เอ่อ จ จังหวัดใกล้เคียง อย่าง อ่า จังหวัดพังงา กระบี่ ตัวเนี้ย การ เขาเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศ
ค่ะ
คนก็หันมาเที่ยวเยอะ เหมือนพังงาเขาจะมีน้ำตก
อือฮึ ค่ะ
ภูเขา เขาก็ไปทำแคมปิง กางเต็นท์นอนดูต้นไม้ ดูปลากลางคืน แต่ผมก็มีทะเล เราก็มาคิดว่าทะเลเราก็ตกปลา ตกปลาให้อาหารปลา แล้วก็ดู ดูป่าโกงกางแถวนี้ครับ ก็ความอุดมสมบูรณ์นี้ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์เยอะ แล้วก็ยังพา อ่ ลูกค้าที่มาเยี่ยมชมตอนเย็นๆเราก็พาไปวางอวนปูดำไปวางอวนปูไปดักใส่ปูตอนเช้าเราตื่นมาก็ไปกู้มาแล้วก็มาทำอะไรกินกันแล้วก่อนกลับบ้านมื้อลันตอนเที่ยงก็กลับบ้านแล้วก็ประสบความสำเร็จที่การตอบรับที่ดีแล้วก็
อืม อาหารอืม
ตอนนี้ผมกำลัง ดำเนินงานเรื่องกับเรื่องสินค้า จี ไอ คิดว่าเรื่องปลาไอ้กุ้งมังกรเจ็ดสีเราน่า
อา
จะได้เร็วๆนี้นะเป็นจี
อืม
ไอ คิดว่าไม่น่าจะพลาด ครับ
รอแสดงความยินดีกับชาวภูเก็ตรอแสดงความยินดีกับเกษตรกรกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตค่ะ
ใช่ ชาวภูเก็ต ใช่
ประกาศเป็นสินค้าถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ จี ไอ ของจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ด้านสัตว์น้ำตัวที่สองเมื่อไหร่เราได้เฮค่ะ
ที่สอง
เพราะเป็นการยกระดับ
ยกระดับ
ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร
ขึ้นมา ครับ
ที่จะมีมูลค่าเพิ่มไปมากขึ้น
เพิ่ม
แล้วก็อย่างที่โกปานพูดเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะว่าในส่วนของการต่อยอดการทำธุรกิจจากเกษตรกรที่รวมกลุ่มการเพาะเลี้ยงมาแปรรูปอาหารมาขึ้นโต๊ะอาหารที่เอาวิชาชีพเดิมเนี่ยค่ะในการเป็นเชฟมาปรับเปลี่ยนแล้วก็ขับขยับ
ครับ
ธุรกิจให้มีการเติบโตขึ้น จนกระทั่งอนาคตหรือว่าตอนนี้ทำไปแล้วจะขยายในส่วนของแคมปิ้งตกปลา เอาวัตถุเอาเขาเรียกว่าเอามรดกทางวัฒนธรรมพื้นที่นี่แหละค่ะมาเป็นตัวชูในเรื่องของการยกระดับมูลค่าการท่องเที่ยวชุมชน ไม่ใช่เพียงแค่โกปานจะมีความเข้มแข็งแข็งแรงด้านธุรกิจที่ประกอบอย่างเดียว
ครับ
แต่โกปานมีการสานต่อความเข้มแข็งเหล่านี้ให้กับชุมชนด้วย
ชุมชนและด้านการศึกษาทางราชภัฏด้วยทางชุมชน
อืม
ทุกหน่วยงานที่เข้ามาก็ต้องมาดูงานหรือว่าจะเป็นรอบพิเศษเราก็เป็นไปเป็นวิทยากรสอนนักเรียนตามโรงเรียนโน้นไปเป็นวิทยากรตามหมู่บ้านที่เขาเกี่ยวกับเพาะเลี้ยงเกี่ยวกับมาด้านการเกษตรบางบางอย่างอย่างจังหวัดใกล้เคียงพังงากระบี่ครับ
อือฮึ อือฮึ โอ้โฮ
ครับผม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดิฉันและทีมงาน สวทภูเก็ตมาเจอเจอโกปานในเรื่องของการเพาะเลี้ยงกุ้งมังกรเจ็ดสี และก็การเปิด อ่า แพอาหารแบบ ไพรเวท แล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของปะการังฟอกขาว
ใช่ครับ
ในการดูแลทรัพยากรทางทะเลในพื้นที่ รวมไปถึง อ่า แม่กุ้งมังกรที่มีไข่ก็ส่งให้กับศูนย์เพาะเลี้ยงชายฝั่ง
แม่กุ้งมังกร เคียไข่ ศูนย์เพาะเลี้ยงใช่ครับ
ในการจะขยายขยับให้เป็นกุ้งมังกรในพื้นที่จริงๆ
ครับผม
แล้วก็มีการปล่อยลงสู่ทะเลด้วย
ทะเลท่าน
โกปานเป็นองค์ความรู้บุคคลที่หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ นอกเหนือจากการเพาะเลี้ยง การสานต่อตรงนี้ โกปานมีอาชีพเป็นเชฟเก่า
ครับ
ก็นำความรู้ต่างๆเหล่านี้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาให้กับชุมชน ในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ
แปรรูป
อย่างเช่นกุ้งมังกรเป็นซาซิมิ
ครับ ครับ
ปลาช่อนทะเลหรือแบล็คแซลมอนนี่แหละค่ะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าซาซิมิปลาไทยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ใช่ปลาช่อนตอนนี้ขึ้นอยู่ระดับห้องอาหารแบบ สินค้าตัวนี้แทบจะไม่พอแล้ว ราคาอัปมาจาก
อืม
จากร้อยก็ร้อยนิดๆตอนนี้เกือบสองร้อยกว่าแล้ว
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ราคาแบล็กแซลมอนหน้าฟาร์มหรือหน้ากระชังไม่ถึงร้อยที่เราคุยกันวันนั้น
ใช่ ใช่ครับ เก้า ตอนนั้น เก้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย
ตอน
เก้าสิบ
ตอนนี้ upskill ขึ้นมาเป็นมูลค่าเพิ่มที่บอกว่าโรงแรมระดับ
นะครับ ใช่
สี่ดาว
เป็น
ห้า ดาว ต้องจองหน้าหน้ากระชังหน้าแพนะคะ
ครับ ต้องจอง ครับ
เพราะว่า
ใช่
กลายเป็นว่าเป็นผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ที่ได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเป็นอย่างมาก
ใช่ครับ
และสู้ได้กับแซลมอนของต่างชาติ
ใช่
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ค่ะ นอกเหนือจากการที่โกปานทำธุรกิจบอกว่าขนาดเล็กที่จะเติบโตไปตอนนี้ เราไม่ได้มุมมองแค่ธุรกิจที่เราโตไปอย่างเดียว แต่เราเอาความรู้ที่เรามีขยับขยายให้ท้องถิ่นให้ชุมชน
อือฮึ ใช่ครับ
มีความเติบโตด้วย ตรงจุดนี้ต้องถามเลยว่าใจโกปานเนี่ยมองความรู้มองยังไงถึงเราพร้อมที่จะแบ่งจัดสรรเวลาเหล่านั้นเนี่ยไปให้กับชุมชนไปให้กับการศึกษา
อา เอ่อ ส่วนมากผมอยู่ตรงนี้แหละครับ มันมีทุกหน่วยงาน ทุกหน่วยงานที่เขาเข้ามาเนี่ยครับ ทุกหน่วยงานเข้ามาที่นี้ แล้วก็ ก็เข้ามาถ่ายทำรายการ ไม่ว่ายูทูบเบอร์ ไม่ว่าอะไรครับ เข้ามา มาทำรายการครับ ว่ามาทำรายการแล้วก็ เอ่อ ได้เอาไปขยายตาม
อืม
สถานี หรือว่า
สื่อต่างๆเพราะเห็นโกปานพอจุดนั้นมีการประสานเข้ามาโกปานก็ไม่ปฏิเสธเลย
สื่อต่าง ๆ ครับ ครับผม
จริงๆน้อยคนที่จะแบ่งจัดสรรเวลาส่วนตัวกับการทำธุรกิจเนี่ยคืนให้กับชุมชน
ครับ
ตรงจุดนี้ใจแหละโกปานใจเลย
ผม คือตรงนี้ผมก็ ก็ให้ตลอดอยู่แล้วครับ มา ใครมาก็ผมก็ให้ อา ครับ มาให้ตลอดอยู่แล้วครับ <chuckles>
เป็นความคิดเชิงบวกค่ะคุณผู้ฟังผู้ชมคะที่วันนี้เราลงมาซ้ำนะคะห่างหายกันไป สามสี่ ปีแต่เรายังประสานติดต่อโกปานเรายังดูความเติบโตของโกปานดูความเป็นนักบุญใจบุญจริงๆในเรื่องของการส่งมอบส่งต่อสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในมือ
ครับ
ให้กับชุมชนให้กับหน่วยงานภาครัฐเพื่อที่จะไปส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนมีความแข็งแรงเพราะไม่ใช่แค่ในพื้นที่ฉลองโกปานบอกแล้วว่าโกปานส่งต่อเหล่านี้ไปให้กับโดยทั่วเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
เป็นวิทยากรพื้นที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตที่ตอนนี้ดึงโกปานเข้าไปเป็นองค์ความรู้บุคคลอย่างที่เห็นได้ชัดในภาควิชาหลายๆภาควิชาแล้วก็มีน้องๆนักศึกษาเข้ามาศึกษาในพื้นที่จริงด้วย
ครับ ครับ ครับผม
เหล่านี้อะค่ะถ้าคนที่ทำธุรกิจแล้วมองว่าเราต้องอยู่กับธุรกิจของเราเติบโตในธุรกิจของเราจะไม่สามารถแบ่งเวลาที่มีมูลค่าให้กับชุมชนให้กับการศึกษาได้
ครับ
แต่โกปานมองว่าการทำธุรกิจ เติบโตแล้วในตั้งแต่ปี หกสี่ นะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เราคุยกันคือ ถ้าเราเติบโตเราอยู่ได้เราก็ส่งมอบต่อ
ครับ
ทำให้ผลผลิตตรงจุดนี้เราจะเห็นได้เป็นการตอบโจทย์ที่หลายๆคน
เยอะ เยอะมากตอนนี้ครับ เยอะมากเมื่อ
พุ่งเข้ามา
พุ่งเข้ามา แต่ว่าตอนนี้เราคือเรื่องมุ่งมั่นเกี่ยวกับผลผลิตเกี่ยวกับวัตถุดิบของเราตอนนี้เราจะมีพอหรือเปล่า
อือฮึ อ่า
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาตอนนี้เรา drop ลงมานิดนึง เพราะว่าเราใช้ไปหลายครั้งแล้ว เพราะพ่อพันธุ์ใช้สามรอบถึงสี่รอบครับ
อืม ค่ะ
คือตรงนี้คือเรา เราต้องหา
กังวลแล้ว
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่
อ่า
ครับผมตอนนี้
ตรงจุดนี้เองนะคะ อย่างที่โกปานบอกนอกเหนือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเองที่ดึงโกปานเข้าไปมีส่วนร่วมเป็นองค์ความรู้บุคคลถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆนักศึกษารวมไปถึงพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยเพื่อให้ชุมชนนั้นเกิดความแข็งแรงโกปานเองก็ยังเป็นเครือข่ายด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นของประมงในเรื่องของหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบล็คแซลมอนด้วยแล้วก็กุ้งมังกรเจ็ดสีด้วยในการขยายต่อจุดนี้ค่ะการทำธุรกิจขนาดเล็กของเราที่เราเติบโตและตอนนี้เราบอกได้เลยว่าผลผลิตของเราไม่สามารถที่จะส่งต่อไปยังตลาดสากลได้อย่างแบบต่อเนื่อง
ครับ ครับ ครับผม ครับ ใช่ สากลได้ ครับ พอเฉพาะในเมืองไทยตอนนี้ ถ้าแค่ร้านอาหารดังๆเขาก็ใช้ volume เยอะมาก
อ่า
เราต้องไม่สามารถ contact กันได้เซ็นทำสัญญากันได้ว่า
อ่าฮะ
หนึ่งในเครือข่ายของเราก็ จำเป็นต้อง ต้อง ต้องเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเท่าที่มี
อืม อืม
คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จและสุดท้าย แต่ละปีมันสภาพภูมิอากาศมันก็ไม่เหมือนกัน
มันมากขึ้น ไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกัน
หนึ่งภูมิอากาศที่โกปานพูดเสมอนะคะว่าการเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยมันต้องคำนึงในหลากหลายอย่างเลยทีเดียว
ครับ
และตอนนี้การเติบโตด้านด้านการท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า เราจะเห็นได้ว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวจะยอจะเทียบเท่าแล้วในปี
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะฉะนั้นในการเตรียมความพร้อมรับมือกับผลผลิตของเราการเตรียมพร้อมรับมือในการเชื่อมโยงธุรกิจไปยังภาคการท่องเที่ยวที่เข้มแข็ง
ครับ
ตรงจุดนี้อยากให้โกปานฝากถึงพี่น้องประชาชนใครที่ติดตามโกปานอยู่หรือใครเพิ่งมาอ่าเปิดดูเช็คดูโกปานแพโกปานกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตฝากนิดนึงค่ะตอนท้าย
ครับ ครับ ครับผมว่าก็ไม่ก็เหมือนเดิมครับ สุดท้ายแล้วก็ ทุกท่านทุกหน่วยงานที่มาหรือว่าภาคเอกชนหรือว่าภาครัฐ ผมก็ยังยินดีเหมือนเดิมที่ต้อนรับเหมือนเดิมไม่ว่าลูกค้าที่เคยมาหรือไม่เคยมา ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่เป็น แบบเกษตรยั่งยืนจะอยู่แบบเกษตรยั่งยืนและเกษตรเชิงระบบนิเวศคิดว่าตรงนี้ไม่นานครับเพราะว่าผมว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้า ได้สินค้า จี ไอ ของจังหวัดภูเก็ตเป็นกุ้งมังกรลอยเป็นโลโก้ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยผม
อือหือ
คิดว่า เพิ่มปริมาณหรือว่ายกระดับขึ้นมาอีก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 เลเวลหนึ่งครับผมว่านะผมขอขอบพระคุณมากเลยที่ทาง สวทภูเก็ตที่ยังไม่ลืมกันมาตลอดเลยครับ <chuckles>
โกปานบอกแล้วนะคะพร้อมที่จะให้ความรู้กับทุกองค์กรเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนติดต่อประสานงานโกปานมาได้เสมอทิ้งท้ายเบอร์โทรเลยค่ะใครอาจจะมาชิมอาหารแบบ
ครับ ครับ
private หรือว่ามาแคมปิ้งในโอกาสข้างหน้าโกปานทิ้งท้ายเบอร์โทรไว้เลยค่ะ
ครับ ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สาม แปด เก้า เจ็ด แปด ครับ แพโกปานครับ
ค่ะแพโกปานวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ต่อยอดภาคธุรกิจด้านอาหารและเชื่อมโยงการท่องเที่ยวสู่ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นหนึ่งวิสาหกิจชุมชนเป็นหนึ่งบุคคลที่เราจะต้องรู้จักและมาพบเจอเจอให้ได้เมื่อเรามาภูเก็ตวันนี้ต้องขอขอบคุณโกปานเป็นอย่างสูงค่ะ
ภาษาอังกฤษ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ฟังผู้ชมนะคะอย่าลืมติดตามสื่อต่างๆที่มีการเผยแพร่ในส่วนของกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตและก็ส่วนหนึ่งก็คือโกปานเป็นผู้ให้การสนับสนุนและทางสวทภูเก็ตจะขยับขยายต่อยอดด้านธุรกิจของกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตนี่แหละค่ะให้เกิดความยั่งยืนมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นในระดับสากลวันนี้ดิฉันณพันธ์พรายพันธ์โกปานรวมไปถึงทีมงานสวทภูเก็ตต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะถึงการดึงโกปานเข้ามามีส่วนร่วมด้านการศึกษาด้วยเราพักกันสักครู่ไปติดตามในช่วงของการพูดคุยกับอาจารย์กุ้งกันค่ะ เอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้เราคุยกับโกปานแล้วนะคะถึงการขยับขยายต่อยอดทางธุรกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนค่ะที่ตอนนี้โกปานเองถือว่าเป็นปราชญ์ชุมชนหรือว่าปราชญ์ท้องถิ่นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำธุรกิจและการส่งเสริมธุรกิจที่เป็นขนาดเล็กขนาดย่อมเพื่อที่จะสานต่อไปยังชุมชนและน้องๆนักศึกษานะคะเพื่อให้เป็นบัณฑิตหรือเป็นองค์ความรู้ที่จะถ่ายทอดให้ผู้ที่มีความรู้หรือบัณฑิตจบใหม่นี่แหละไม่เป็นสมองไหลไปที่อื่นตอนนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์กุ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอคะ
อาจารย์กุ้งแนะนำนิดนึงค่ะว่าตอนนี้อาจารย์ชื่ออะไรเป็นยังไงแล้วสอนอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดรสุนันทาคันธานนท์นะคะเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะในตรงส่วนของราชภัฏภูเก็ตก็ดูแลตรงส่วนบริการวิชาการด้วยค่ะตอนนี้ก็คือเป็นโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตหรือว่า
อือหือ ค่ะ
Reinventing ค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ
ตรงจุดนี้นะคะใครที่ติดตามในสื่อต่างๆเกี่ยวกับบทบาทของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเป็นการส่งเสริมต่อยอดเข้าถึงให้กับชุมชนในการพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับชุมชนที่เกิดความเข้มแข็งแข็งแรงด้วยคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตที่โกปานเข้าไปมีส่วนร่วมที่อาจารย์เล็งเห็นถึงความสามารถของโกปานตรงจุดนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ มีแนวยังไงถึงดึงโกปานเข้าไปมีส่วนร่วมกับ
อืม
ด้านการศึกษาตรงจุดนี้
ค่ะ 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 ของโกปานนะคะ คือความโดดเด่นเลย คือตอนแรกก็คือที่เข้ามายังตรงส่วนกระชังเลี้ยงปลานะคะโกปานมีความโดดเด่นคือทำกระชังเลี้ยงซึ่งเป็นประมง
ค่ะ อือฮึ
นอกเหนือจากนั้นโกปานยังมีความเชี่ยวชาญในตรงส่วนประเด็นของการเป็นเชฟ หรือว่าเป็นกุ๊ก
ค่ะ
แล้วก็เมนูอาหารที่ตอนนั้นก็คือลงมาเยี่ยม
อือฮึ
แล้วโกปานก็ทำอาหารเป็นกุ้งมังกรให้กินค่ะ
อือฮึ
ถามโกปานนี่เราเปิดร้านอาหารบนกระชังอะไรหรือเปล่าพี่ ทำไมมัน มันดูดีแล้วก็อร่อยแบบนี้
อา
โกปานบอกไม่ครับ ของผม private นะครับ ก็เลยก็เลยมองเห็นว่ากุ้งมังกร
อา
ซึ่งจังหวัดกำลังขับเคลื่อนให้เป็น จี ไอ ของจังหวัดภูเก็ตค่ะแล้วก็มองว่ากุ้งมังกรคือไม่มีใครที่ไม่อยากจะรับประทานล็อกเตอร์ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อา
ตรงส่วนนี้เป็นความคาดหวังของทุกคนที่จะมาภูเก็ตอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็เลยมองความโดดเด่นของโกปานผสมกับผสาน เขาเรียกว่าองค์ความรู้ใหม่ก็คือกระชังเลี้ยง
อือฮึ
เอาประสบการณ์เก่าซึ่งเป็น
เชฟ
เชฟ
อา
มาบูรณาการค่ะ แล้วทีเนี้ยไปเขียนโปรเจกต์ตอนนั้นเขียน Reinventing ค่ะ เป็นเป็น
ค่ะ
เป็นโปรเจกต์แรกที่ลงของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตในประเด็นของกุ้งมังกรค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ปรึกษาโกปานว่าโกปานเราจะต้องยกระดับตรงนี้นะคะ ให้เป็นอาชีพของกลุ่มฉลองค่ะ
อา ชุมชนอืม
ตำบลฉลอง ชุมชนตำบลฉลอง ก็ประสานไปยังกลุ่ม กลุ่มประมงพื้นบ้านค่ะแล้วก็ทาบทามโกปานไปช่วยเป็นวิทยากร
อืมอือฮึ
นอกเหนือจากประมงพื้นบ้านแล้วนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย
ค่ะ
แล้วก็ตรงส่วนของภูเรืองแก้ว
อือฮึอืม
ก็ยังมีเป้าหมายในการต่อยอด สมมุติว่ากลุ่มประมงเลี้ยงกุ้งตรงนี้ ส่งไปยังจุดตางๆในชุมชนค่ะ
อื่ม ค่ะ
ป้าๆแม่ๆในหมู่บ้าน ก็จะมีเขาเรียกว่าจะได้มีอาชีพ แล้วก็มีเครือข่ายการเลี้ยงกุ้งของเราแน่นอนสร้างงานสร้างอาชีพ
อา
สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนอกเหนือจากนั้นยังพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
อา ในส่วนนี้นะคะถือได้ว่าเป็นการต่อยอดในการทำธุรกิจของโกปานที่มองว่าไม่ใช่หวังแค่ผลกำไรแต่เราจะคืนทุกอย่างให้กับพี่น้องประชาชนและก็ชุมชนเป็นหลักสำคัญเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดำเนินธุรกิจขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางและจะเติบโตไปในระดับสากลเป็นแรงผลักดันให้กับน้องๆเยาวชนให้กับบัณฑิตให้กับพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยในชุมชนเกิด
ค่ะ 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 อืม
แรงผลักดัน
ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างตนเองสร้างรายได้สร้างอาชีพอย่างที่อาจารย์บอกว่าเพื่อให้เกิดชุมชนเข้มแข็งครอบครัวแข็งแรงนะคะแล้วก็จะร่วมกันพัฒนาพื้นที่ชุมชนจังหวัดและประเทศต่อไปตอนนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อย่างสูงค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องๆด้านหลังด้วยนะคะเออวันนี้ถือได้ว่าได้องค์ความรู้ในหลายๆเรื่องแล้วก็มาเห็นบรรยากาศที่การทำงานธุรกิจที่เราไม่ได้โตเพียงฝ่ายเดียวแต่เราจะคืนทุกอย่างให้กับชุมชนให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะนั่นก็คือในส่วนของการเติบโตของธุรกิจขนาดเล็กที่เกิดจากวิสาหกิจชุมชนเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตและช่อนทะเลในพื้นที่อ่าวฉลองหรือว่าป่าหล่ายในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะโดยโกปานนะคะเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ ผันตัวหรือว่านำวิชาชีพเดิมเป็นเชฟมาแปรรูปอาหารจนยกยกระดับในเรื่องของกระชังปลาเป็นแพอาหารและมีการต่อยอดในเรื่องของแคมปิ้งต่อไปในอนาคตและก็มีส่วนร่วมในการผลักดันให้กุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตเป็นสินค้า จี ไอ สัตว์น้ำตัวที่สองของจังหวัดภูเก็ตและเชื่อมั่นว่าธุรกิจเศรษฐกิจแบบนี้นะคะกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตแล้วก็แพโกปานจะเติบโตต่อยอดต่อไปในระดับสากลยิ่งยิ่งขึ้นขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติค่ะมาพื้นที่ภูเก็ตอย่าลืมมาชิมลิ้มรสกุ้งมังกรเจ็ดสีที่แพโกปานวันนี้ทีมงานสวทภูเก็ตและดิฉันนวพันธ์ไพพันธ์ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ